สวัสดีค่ะเพื่อนๆ เช้านี้ยายไลกะจะพามาชมบรรยากาศ เช้าๆอยู่ท้องไร่ท้องนา ที่อำเภอกุดจับจังหวัดอุดรของเฮาเนาะค่ะ อันนี้คือป่าปาล์มเนาะจ้ะแต่ก่อนมันจะเป็นป่าปาล์ม แต่ที่นี่ก็เลยว่า โละป่าปาล์มออกเพื่อสิเฮ็ดนาเฮ็ดนาแล้วก็จะปลูกอ้อยเนาะค่ะ เอาใส่รถส้ม เอาใส่รถไถคูโบต้ารถส้มนะคะ ให้ไอ้คนงานเพิ่นเฮ็ดเนาะ คนงานอยู่ลานยางนี่แหละ เอารถอีส้มมาเฮ็ดให้ ชั่วโมงละ800ค่ะ เขารับทำชั่วโมงละ800เนื้อที่ประมาณ น่าจะ3 ไร่ป่ะจ้ะ น่าจะ3 ไร่ ใส่งบไปประมาณ15,000ดันอยู่ประมาณ15 ชั่วโมงค่ะเอารถไถส้มเฮ็ดเนาะ2 คันเฮ็ดอยู่15 ชั่วโมง แต่ว่าส่วนนั้นยังบ่โละค่ะ ส่วนที่มองไปเห็นต้นปาล์มนี่ยังบ่โละ จะเก็บไว้ถ้าตัดปาล์มขายคือเก่าจ้ะ แต่ส่วนนี้โละประมาณ3 ไร่ลงทุนไปแล้ว15,000แต่ว่าเราก็ประหยัดจ้ะประหยัดกว่าเราใช้รถอย่างอื่นเฮ็ดอยู่เพราะรถแมคโครมันจะ ชั่วโมงละแพงค่ะเราก็เลยบ่ได้ใช้รถแมคโครที่แรกอะ คิดอุกอ่างอยู่ค่ะว่าถ้าใช้รถแมคโครนี่เราคือสิบ่มีทุน แต่ตอนนี้ก็ ใช้รถส้มก็ถือว่า รายจ่ายก็พอสู้ไหวอยู่ค่ะ นี่จ้ะบรรยากาศที่เราเอาป่าปาล์มออกป่าปาล์มที่มองเห็นอยู่ฝั่งนี้ก็สิเอาออกอยู่เด้อจ้ะ เอาออกปลูกไอ้ข้าวแล้วก็จะปลูกอัน อ้อยต่อไปแม่จ้ะแต่ว่าฝั่งนี้ฝั่งที่เห็นอยู่ตอนนี้ก็คือจะจ่งเพิ่นไว้ค่ะพอได้สับปาล์มขายพอได้มีรายได้แหน่ช่วงที่เราสิเฮ็ดนาเฮ็ดอ้อยนี่เราก็ต้องใช้เวลาเป็นปีเนาะ เราก็สิตัดต้นปาล์มซุมนี้พอได้อาศัย เงินใช้นำเพิ่นแหน่ จะบรรยากาศ มื้อนี้บรรยากาศดีดีนะคะ ที่กุดจับอุดรบ้านเราบรรยากาศดีค่ะมื้อนี้ ก็ได้ยินข่าวมาว่าฝนจะตกอยู่ แต่ว่าอยากได้แต่ฝนเนาะค่ะบ่อยากได้ลมดอกได้ยินข่าวเพิ่นออกมาก็ทางอื่นก็ ทำลายบ้านเรือนเสียหายก็จักสิว่าจั่งใดเนาะค่ะเนาะแต่ว่าก็บ่อยากให้พบให้พ้อดอกค่ะ อันตรายแบบนั้นเนาะเสียหายพร้อม โอ้นี่จ้ะลูกปาล์ม นี่ทลายปาล์มเพิ่นก็เกิดดีอยู่ นี่จ้ะแต่เราก็ต้องตัดใจเนาะ ต้องตัดใจเอาเพิ่นออก ที่จริงเพิ่นก็ได้ผลอยู่ดอกค่ะแต่ว่าพ่อตาอยู่บ้านเพิ่นเป็นคนเฮ็ดแล้วเพิ่นอายุหลายแล้วก็เลยบ่อยากให้เพิ่นมาเฮ็ด เกี่ยวกับตรงนี้เพิ่นเมื่อย เฮาก็เอารถส้มนะคะมาจัดการเก็บต้นปาล์มนะ ง่าปาล์มเนาะจ้ะ อันนั้นที่เห็นเขากุดๆ จังซั่นก็คือเอายอด ตัดเอายอดเขาไปแกงแล้วค่ะ มันก็เลยเป็นกุดๆ จังซั่น ตัดเอายอดเขาไปแกงละ ที่นอนอยู่สองสามอันต้นนะจ๊ะ สองสามคนนะ ตัวนี้เฮาก็เอารถส้มเฮามาตัดแต่งปรับที่มันสวยงามเนาะค่ะ เฮาก็สิดันไปไว้แดน ไปไว้ตรงแดนของเฮาเนาะ เพราะว่าอีกฝั่งทางหนึ่งมันเป็นของที่ส่วนของคนอื่นเนาะค่ะ แต่นี่มันสิเป็นแดนของเฮาอยู่ตรงนี้ เฮาก็สิเอารถอีส้มปรับไปไว้ตรงแดนของเฮาน่ะค่ะ เพื่อนๆ นี่จ้ะ ขอบคุณสำหรับเพื่อนๆ สำหรับ FC ที่ติดตามยายไลด้วยดีมาตลอดเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณมากๆ ค่ะ แต่เดี๋ยวจะตามไปเป็นกำลังใจทุกๆ คนเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ ไปช้าก็อย่าว่ากันเด้อ เพราะยายไลก็เข้าใจเนาะค่ะ คนเฮาก็มีงานหลายอย่างค่ะ มีงานทำหลายอย่างทุกคนเข้าใจซึ่งกันและกันเนาะค่ะ ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สวัสดีค่ะ